ซึ่งเคยอยู่อันดับต้นของประเทศไทย บัดนี้ อยู่หลังประเทศไทยแล้ว นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่กลุ่มว่องกุศลกิจได้มีส่วนช่วยในเรื่องระบบแบ่งปันผลประโยชน์ ผมได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบคือตั้งแต่ปี 2523 เป็นต้นมา และบุคคลที่ผมได้รู้จัก ก็มี ในด้านของ แวดวง น้ำตาลนะครับ ก็มี คุณกมล ว่องกุศลกิจ คุณสุนทรว่องกุศลกิจนะครับ ซึ่งท่านอยู่ณที่นี้ด้วยครับ คุณวิทูลว่องกุศลกิจ ซึ่งขณะนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะ วันนี้ติดธุระมาไม่ได้ แล้วก็มี นาวาอากาศโทแพทย์หญิงลักษมีว่องกุศลกิจครับ คืนนี้มาด้วย นะครับ ซึ่งเป็นพี่ของคุณอิสระ และช่วงที่ผมได้ทำงาน กำกับดูแลอ้อยและน้ำตาลที่กระทรวงอุตสาหกรรม ร่วมกับท่านรัฐมนตรีจิรายุนั้น ก็มีคุณสุนทร ว่องกุศลกิจ และคุณกมล ซึ่งดูแลไร่อ้อย นะครับ ได้ร่วมกัน จัดช่วยกันจัดระบบอ้อยและน้ำตาลนะครับ ก็มีคุณสุนทรซึ่ง เป็นประธานของกลุ่ม มิตรผลในช่วงนั้นด้วยนะครับ คุณอิสระ ซึ่งได้รับ ตำแหน่งหน้าที่ในปัจจุบันเป็นประธานกลุ่ม น้ำตาลมิตรผลนะครับ และก็มีน้องสุดท้อง น้องเล็กคนหนึ่งท่านคงจะรู้จักดีนะครับ คือคุณชนินว่องกุศลกิจนะ คุณชนินว่องกุศลกิจนี้ท่านอาจจะยังไม่ทราบแต่ท่านบอกว่า เหมืองบ้านปูแล้วก็ท่านจะรู้จักดี ผมคิดว่าผู้ที่จะรู้จักดีที่สุดก็คือผู้ที่มีหุ้นเหมืองบ้านปูณบัดนี้นะครับ ขณะนี้เหมืองบ้านปูนะครับ จากราคาไม่ถึง100 บาทณปัจจุบันและเมื่อสักครู่นี้ซึ่งปิดตลาดไปแล้วเนี่ยราคา778 บาทนะครับ เพราะนั้น ต้องขอปรบมือให้กับน้องเล็ก ซึ่งเป็นน้องของคุณ อิสระนะครับ คุณชนิน ก็ทำทางด้านที่เกี่ยวข้องกับ เหมืองถ่านหินนะครับ แล้วก็มีการลงทุนในประเทศอินโดนีเซียผมได้มีโอกาสไปสัมผัสที่นั่นด้วยนะครับ ผู้ที่ถือหุ้นเวลานี้เนี่ยนะครับ ของเหมืองบ้านปูผมคิดว่าท่านคงมีความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะครับ เพราะว่าราคา มากกว่า7เท่าตัวนะครับรวมทั้งผมด้วย มีความสุขความเจริญดี แต่เจริญน้อยหน่อยเพราะว่ารีบขายไปซะแล้ว ก็เลยหน้าบานนิดเดียวไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมรู้จักหมดนะฮะ ทั้งพี่คนโตนะครับคือคุณกมล คุณ สุนทรว่องกุศลกิจ คุณวิทูลว่องกุศลกิจ คุณอิสระคุณหมอนาวาอากาศโท คุณหมอลักษมีและคุณวิมล นะครับ ก็รู้จักกันดี ผู้ที่ผมไม่รู้จักมีอยู่คนเดียวคือพี่คนโตพี่ชายคนโต เพราะพี่ชายคนโตชื่อคุณกุศล นะฮะแล้วเป็นผู้ที่เริ่มต้นในเรื่องโรงงานน้ำตาลเนี่ย ตั้งแต่แรกร่วมกันมา แต่ว่าท่านได้ ถึงแก่กรรมก่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไม่เห็นความเจริญก้าวหน้าณบัดนี้นะครับผมคิดว่าพี่กุศลพี่คนโตนั่นเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะผมคิดว่าท่านคงจะภาคภูมิใจ อย่างมากกับกิจการที่ได้ มีส่วน ในการ บุกเบิกขึ้นมาจนกระทั่งพัฒนามาเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำตาลมิตรผลที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า เดี๋ยว คุณ อิสระก็คงจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมขอเรียนนะครับว่ากิจการน้ำตาลของ กลุ่มมิตรผลนั้นน่ะเริ่มแรกเนี่ยอยู่ที่บ้านโป่ง นะครับ จังหวัดราชบุรี หลังจากนั้นก็มีการขยายกิจการไปที่ โรงงานมิตรสยามที่กำแพงเพชร และผมจำได้ว่าช่วงที่ผมดูแลอยู่นั้นก็มีการตั้งอีกแห่งหนึ่งที่ ชัยภูมิ นะครับชัยภูมิ ที่อำเภอภูเขียว นะตอนนั้นชื่อว่ารวมเกษตรกร แต่บัดนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็น มิตร ภูเขียว ท่านไปตั้งที่ไหนท่านก็ใช้คำว่ามิตรขึ้นหน้าเช่นมิตรผล ที่บ้านโป่งพอไปที่ กำแพงเพชรก็มิตรสยามพอไปที่จังหวัด ชัยภูมิก็เป็นมิตรภูเขียวและก็ยังมีอีกแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น นะอำเภอภูเวียงท่านก็มีมิตรภูเวียงด้วย สงสัย ต่อไปนี้ ท่านคงจะตั้งโรงงานที่ชื่อว่ามิตร ท่านคงจะรู้จักนะอินเดียนี่มิทเทิลนี่ใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็เป็นกิจการอุตสาหกรรมที่โด่งดังมากของอินเดียนะแล้วก็มิตรเหมือนกันนะฮะเริ่มต้นในมิตรนะฮะเพราะฉะนั้นกิจการของท่านเนี่ยมีค่อนข้างมากมายนอกจากอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลแล้วฮะยังมีอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องกับอ้อยน้ำตาลนะอาทิเช่นนะครับ อุตสาหกรรมที่ใช้ วัตถุดิบจากอ้อย นะครับ เช่นกากอ้อยเนี่ยก็มาทำพาติโก้มาทำ แผ่นไม้เทียมนะครับไม้เทียมจากอ้อยแล้วก็ยังมี กากอ้อยซึ่งมาทำเป็นเอทานอลมาผสมน้ำมันเบนซิน ซึ่งเราใช้กันอยู่เนี่ยฮะแก๊สโซฮอล์เนี่ยนะครับก็มีส่วน ดังนี้ด้วยทีนี้บุคคลสำคัญเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยมีสองท่านนะฮะคือคุณพ่อจื้อไฉ่ และคุณแม่เหนาฟ้า คุณพ่อจื้อไฉ่เนี่ยนะฮะ เพื่อนบ้านก็เรียกว่าคุณพ่อไฉ่ นะ อีกท่านหนึ่งคุณแม่เหนาฟ้านี่ก็คือคุณฟ้าคุณแม่ฟ้านะฮะซึ่งสองท่านเนี่ยได้ช่วยบุกเบิกมาตั้งแต่แรกและบุคคลที่ผมคิดว่าน่าจะต้อง ยกย่องมากที่สุดก็คือคุณแม่ นะฮะคุณแม่หนาวฟ้านี่เป็นผู้ที่ผมต้องเรียกว่าหญิงเหล็ก แห่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีโดยแท้ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่หนาวฟ้านะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้บุกเบิก โดยตลอดนี่คุณอิสระเนี่ยนะฮะเป็นบุตรคนที่7ของคุณพ่อชัยและคุณแม่ฟ้านะครับซึ่งเรียกสั้นๆว่าฟ้าทั้งสองท่านเนี่ยอพยพมาจากเมืองจีนนะครับแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทย ตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ด้วยพื้นเพการทำไร่ทำนาอยู่เดิมและท่านทั้งสองก็ยึดอาชีพทำไร่ปลูกพริก ปลูกมันในช่วงเริ่มต้นนะครับและหลังจากนั้นก็ผันตัวเองมาปลูกอ้อย ในเนื้อที่ประมาณ10ไร่ ในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีในเวลาต่อมานะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ กิจการก็ได้ขยายใหญ่โตมาตลอดนะ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำงานหนัก ของครอบครัว ว่องกุศลกิจ แล้วก็คุณอิสระก็มีบทบาท สำคัญในการที่ร่วมกับพี่น้อง ตระกูลว่องกุศลกิจนะฮะดังที่ผมได้เอ่ยชื่อมาสักครู่นี้8ท่านด้วยกันนะครับ พยายามที่จะดำเนินการขยายกิจการของ ครอบครัวไปทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะครับเช่นที่ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ที่กำแพงเพชรที่อำเภอภูเวียงขอนแก่นและที่อำเภอภูเขียว ที่ ชัยภูมินะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปร่วมเปิดสำนักงานกับด้วยที่ คุณสุนทร คุณอิสระ และก็หลายๆท่านด้วยกันที่ไปที่เมืองหนานหนิง ประเทศจีนผมยังจำได้นานแล้วนะครับนานแล้วก็ไปเปิด สำนักงานที่นั่นนะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมได้สัมผัสและได้รู้จัก ครอบครัวนี้เป็นอย่างดี สำหรับในเรื่องของการทำงาน ในครอบครัวของ ว่องกุศลกิจนั้นผมคิดว่า มีหลักปฏิบัติ ที่คุณแม่ ที่กล่าวถึงคุณแม่นี่เพราะว่าคุณพ่อได้ถึงแก่กรรมก่อนแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ต้องดูแลต่อไป แล้วก็คุณแม่ ด้วยความมุ่งมั่น เพื่อที่จะสร้างหลักฐานให้กับลูกๆนะครับคุณแม่ก็สามารถทำได้ ลูกๆก็สามารถที่จะ รับผิดชอบงาน ที่ต่อจากคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ การบริหารงานทั้งทางด้านธุรกิจและสังคมนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่า บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ดูแลทางด้านสังคมเป็นอย่างดี ด้วยเส้นทางชีวิตของ คุณอิสระเนี่ยนะครับ เป็นบุคคลที่เปี่ยมไปด้วยความมีสัมมาชีพ ผมในนามของมูลนิธิ สัมมาชีพก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะกล่าวว่าบุคคลสัมมาชีพแห่งปี ก็คือคุณอิสระว่องกุศลกิจ ประธานกรรมการกลุ่ม น้ำตาลมิตรผล และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องกล่าวถึงบุคคลในครอบครัวด้วยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับเริ่มมาตั้งแต่คุณพ่อชัย คุณแม่ ฟ้านะฮะแล้วก็พี่กุศล ซึ่งท่านถึงได้ถึงแก่กรรมแล้ว คุณกมล นะครับซึ่งดูแลทางไร่คุณสุนทรว่องกุศลกิจ คุณวิทูลว่องกุศลกิจ และตัวคุณอิสระเองรวมทั้งคุณชนิน และก็คุณวิมลและคุณหมอ ลักษมีนะครับ บุคคลทั้งหมดเนี่ยนะครับผมถือว่า เป็นบุคคลที่ มีส่วน สนับสนุนให้ กลุ่มน้ำตาลมิตรผล มีความเจริญก้าวหน้า ในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้น บุคคลสัมมาชีพแห่งปี ก็คือคุณอิสระว่องกุศลกิจและ บุคคลในครอบครัวว่องกุศลกิจตามที่ผมได้กล่าวนามมาแล้วทั้งหมดก็ขอเสียงปรบมือให้กับ คุณอิสระ ว่องกุศลกิจครับ และขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวว่องกุศลกิจด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านปลัดมนูนะฮะ นอกจากจะให้คำ